ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะโดยวิธีที่ง่ายที่สุด basic ที่สุด ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมีตามนี้เลย นิดเดียวเอง เริ่มต้นนะเราก็ตั้งน้ำไปเลยประมาณ 400 มิลลิลิตรแล้วกัน ใส่ไปพอน้ำเดือดปุ๊บ เทซอสลงไปเลยจ้า พร้อมกับผงปรุงของมัน แล้วเราก็โคเลโคเลให้มันเข้าๆกัน เราจะมันเดือดนิดนึง อันนี้พระเอกของเราใส่ลงไปเลยจ้า ไม่ต้องไปแช่น้ำก่อนนะ พวกเธอใส่ลงไปได้เลย แล้วก็เราก็รอแป๊บนึงให้มันเดือด หลังจากนั้นใส่ผัก ตามด้วยลูกชิ้นกับหมู ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าลูกชิ้นกับหมูเนี่ยคือเราอะทำให้มันสุกมาอยู่แล้ว เราก็เลยเอามาใส่ทีหลัง แค่ให้มันพอร้อนๆนิดนึง หลังจากนั้นเราก็รอมันเดือดสักประมาณ3 นาที หลังจากที่มันเดือดเสร็จปุ๊บเราก็เอาถ้วยมาเลยค่ะ เทใส่ลงไปเลย ง่ายมากๆ ตกแต่งจานไปเลยจ้า หมูกรอบตัวอ้วนของเรา ตามด้วยไข่เพิ่มโปรตีนนิดนึง ใครชอบกระเทียมเจียวเยอะๆ ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตามด้วยผักชี เห็นไหมเป็นอันเสร็จแล้วก๋วยเตี๋ยวของเราง่ายมาก และดูเส้นสิทุกคนมันน่ากินมาก